กันเหรอ
เปิดแล้วนี่
ฮะ
ฉันอัดคลิปตั้งแต่ที่เรา
<laughs>
ฮะ
กำลังจะจอยเกมกันแล้วน่ะ
เอาเหรอ
ใช่ผมก็อ่านตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหมือนกัน
บรา
เอ้ยกินน้ำ
เออ
อย่ากินนะอย่ากินเลือดลด
เฮ้ยน้ำสกปรกอย่ากินอย่ากิน
อ้าวอ้าวอ้าว
มันมี
<laughs> พวกนี้
ช้าไป
น้ำสะอาดกว่านั้นอยู่
จะ
กินไปแล้ว
ช้าไปพี่กินไปหมดแล้ว
นี่อันดับแรกเราต้องเก็บอันนี้นะเห็นไหม
ไหนไหนไหน
โอ้
นี่ไอ้ที่มันเป็นหญ้าไฟเบอร์พี่เนี่ย
อันนี้เหรอเ
อ๋อ
ใช่
อ้า
ใช่แล้ว
แล้วก็หินด้วยหินเนี่ยหิน
ไหนไหนเห็นไหนเห็นไหน
ไหนหิน
อ๋อนี่
เนี่ย
อ๋อเห็นที่ถืออยู่นี่ป่ะ
อ่า
ใช่
แล้วกดตัว R มันก็จะ
โอ้ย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 
ใจเย็นๆกันก่อนสิ
มีคนเซมีคนเซไอ้ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
อุ้ยเห็ด
เห็ดกินได้
ใช่เก็บเห็ดได้นะครับเห็ดสามารถเอาไปกินได้
ไอ้ตรงที่มีสัญลักษณ์ตกใจ
อืม
เป็นเครื่องไอ้นี่ครับ
เราต้องเดิน
อ๋อ
เครื่องเรียนรู้ในการคราฟอ่ะ
ไปหามัน
อ๋อเครื่องเรียนรู้ในการคราฟ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่
Analyze
ขยับ
เรียนรู้เพื่อปลดล็อกของคราฟยังไงล่ะพี่เทม
ไหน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 
ถูกต้อง
เออโหใครมา
โอ้ย
อะไร
ตีกันตลอดเวลา
เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะเอ้ยแมงวัน
อุ๊ย นี่แน่นี่แน่
อันเซ
ฆ่ามด
ไม่ใช่มดมันคือหมัดต่างหาก
อัน
อ๋อเหรอ
เล่า
เมื่อกี้นี้พี่อะไรเสร็จปุ๊บมันก็อะไรเสร็จ
ผมมองไกล
Analyze
โอ้ย
สามารถกด I แล้วไปตรงช่องคราฟได้เนอะ
อันเซฟทำยังไงอ่ะหอกอ่ะ
กด I ครับ
ไอ
กดไอ
แล้วไปตรงคำว่าคราฟ
แล้วก็ไปตรงคำว่า
คราฟ
love you
โอเค
วะ
ทอชนี่ไงเจอแล้ว
แล้วไปตรงทูอ่ะ
มันมีใครได้ยิน
ๆว่าเราต้อง
ตรงทูจะมีพวกอุปกรณ์อยู่นะ
เอาอะไรบ้าง
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปหาของคราฟดีกว่า
ตัวอะไรบินน่ะ
แมงวันเปล่า
นี่จะไปเห็น
ต้องการ
แมง
ด้วยไหมเนี่ย
สปริง
วันแมงวันเฉย
ใช่มันดูน่าหวั่นเกรงกว่าที่คิดเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมะอาจจะมีแมลงสาบโผล่มาก็ได้นะ
อาจจะมีแมงมุมโผล่มาก็ได้
ชนะ
<laughs>
นะ
เอออาจจะมีแมงมุมโผล่มาแบบกระซวกไส้เลยไงล่ะ
<laughs>
อันนั้นคนอยู่เยอะไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วก็ลาก UnZeb เข้าไปกินในป่า
บราไวมี
เฮ้ยดูข้างหน้า ข้างหน้า
เฮ้ย
ในระหว่างที่
เอ๊ะ
UnZeb โดนจับตัวไป
เฮ้ย
UnZeb ก็จะโดน
แมงงู แมงงู
ใยแมงมุม
ผมเจอแมงมุมแล้วครับ
อันเซฟมานี่สิ
ไม่ไม่ผมจำทางนั้นได้อยู่นะไม่ไปหรอก
เอ้ยนี่ผมพูดอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมอะ
เปล่า
อืม
โอ้ยโอ้ยอะไร
นึกว่าโดนคน
เคาะกันทำไมเนี่ยแล้วยังไงต่ออะคือเราจะต้อง
เนี่ย
ต้องทำไงต่อ
คือว่ามันจะเชิงๆประมาณว่า เครื่องตัวเนี้ยมันทำให้เราเนี่ยตัวเล็กลงใช่ไหมคราวนี้ในการที่เราเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำให้เครื่องเนี่ยกลับมาทำงานครับซึ่งมันจะมีจุดส่งสัญญาณเนี่ยจุดหนึ่งเนี่ยที่มันเนี่ยมันอ่อนๆใช่ไหมเราก็ต้องไปเคลียร์ใช่แล้ว
อือฮึ อ๋อใช่ อะฮะ
ก็แค่นั้นแหละ
ครับอืม
ป่ะแต่เราจะไม่คราฟอาวุธแบบหอกอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
เออโอ้โอ้โอ้ใครปลาอะไรโดนตลอดเลย
อุ้ยมด
อุ๊ยอย่าไปตีมดนะช่วงเริ่มเกมมันอันตราย
พี่น้อง
แล้วมดเป็นมิตรกับเราไหมอ่ะ
มาก
น่ารัก
ถ้าไม่ไปทำอะไรมันก่อนก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ
แล้ว มันหนีพี่เทม
น่ารัก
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 มวย ไอ้เต้า
แต่ว่าถ้าเราวางของไว้ระวังเนอะเพราะว่ามดจะมาขโมย
อืม
คือเดินใกล้ๆก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
เอ๊ะ
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้เจอแมงป่อง
แก
ฮะ
ไม่ใช่แมงป่องไม่ใช่แมงป่อง
แมลงเต่าทองต่างหากเล่า
<laughs> พูดผิดพูดผิด
แมงป่อง
เอาซะ ตกใจเลย
What the fuck แมงป่อง
<laughs> พูดผิดแมลง
อุ้ย
เต่าทอง
เอ อมดทหารเหรอ
แล้ว โอ้
อุ้ย UnZeb ไปตี
อุ้ย
โอ้
มดทำไม
อันเซฟใจร้าย
ไปบอกเองนะแค่ว่าอย่าตี
อันเซฟใจร้ายอันเซฟใจร้ายอันเซฟใจร้ายใจร้ายเหลือเกินใจร้าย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 
ไม่เป็นไร อ่า โอ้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 
รับไม่ได้จริงๆ
โอ้
โอ้
เลยเฮ้ย
โหดจริงๆเลยคนคนนี้
เราสามารถเก็บได้สามารถเก็บพวกมดไปทำเกราะได้ด้วยนะ
แย่ไอ้หินเรียบเลยสุดยอด
อืม ย่า
อันนี้คือขวานใครให้ขวานฉันมาเนี่ย
โอ้โอ้เดี๋ยว
ผมเอาไปเลยพี่
โอเคได้
แล้วไอ้ใบไม้พวกนี้เราต้องทำยังไง
นี่ไง
เราสามารถขุดเพื่อเอาไปทำบ้านได้ครับ
ขุด
รู้สึกว่ามันจะใช้ทำบ้านใช่
กองไว้ก่อนได้ป่ะต้องกองไว้ก่อนป่ะ
ก็ได้นะ
เฮ้ยแต่ลำแสงนั้นมัน บังโดยใบไม้ใบนี้เนี่ยฉันขอ ถือวิสาสะตัดทิ้งนี่แน่
โอ้น่าจะได้นะ
งั้นเราจะต้องรีบไปสินะ
ใช่อย่างแรกเราต้องไปเคลียร์ quest ก่อน
Let's go
ทำไมมันเฮือมันฮ่ามันเดือดจังเลยเนี่ย
ใครก็ได้นำที
มานี่มานี่มานี่ Come on
มันเดือดอุ้ย
มา
ตัวเล็ก
Come here
เลย
อุ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กน่ารักอ้าวตัวเล็กแม่งหายไปต่อหน้าต่อตากูอีกแล้ว
แมงมุมฮัลโหล
อย่ามาผมจำได้แถวนี้ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
ใช่แล้วแมงมุมอยู่แค่จุดเดียวเลยนะ มั้ง
ผมเดินมาถูกทางไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันลูกเบสบอล
นี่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 ตรงนี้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 
โอเค
ทุกคน
this way this way ว่า
เอ้ยพวกหมัดนี่แน่นี่แน่นี่แน่เจอขวานที่นนท์
นี่เหรอ
มีให้ลง dungeon ด้วยเนอะ
ให้ฉันมา
อือ
มันกินในพวกตัวพวกนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจครับน่าจะได้นะ
ไอ้
อือ
นี่ไงเก็บแม่งไม้ฟรัส
อืออืออือ
หมัด ตัวเห็บหมัด
กดคลิกขวาเรื่อยๆคุณชอบกินอะไรอ่ะ
อืม
เห็ด
อ๋อตกใจหมดนึกว่ากินเนื้อพวกนี้กำลังจะบอกว่าให้
ไม่ใช่เหรอ
กินหมัดอย่างนั้นเห
เอาไปเผาก่อนนะ
ต้องเอาไปทอดด้วยเหรอมีให้ทอดไหม
รอ โอ้โห โรคมะเร็งที่ถามหาแล้วอะ
อะไรนะครับ
<laughs>
นี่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  dungeon อยู่ตรงนี้เราต้องลงไปเคลียร์ด้านล่างกัน let's go
Dry grass
ให้ท่านผู้นำสอน
มันจะมืดนี่ใช่ไหมถ้าลงไปข้างล่างฉันจำได้ว่ามันมืด
อือ
โอ้
อุ้ย
มากเลย
มืดมาก
มืดมาก
มืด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 คุณช่วยถอยก่อนนิดนึงนิดนึง
แล้ว dry grass
มาเรา สามารถ craft ไอ้นี่ได้อ่ะ craft อะไรนะ
ทอช
torch เราถือคู่กันได้นะ
ว้ายผมตาย
นะ
<laughs> ผมดาวช่วยด้วย
ฮะ อ้าวแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
healer coming
เฮ้ยดูนี่สิฉันได้สิ่งนี้มาด้วย
ว่า
ไป let's go
โอ
อ๋อ how to เพิ่มเลือดอ่ะ
้ท่านจอมเวท กินอาหารแล้วก็น้ำครับเฮ้ย
โอ้ตรง
เอ้ยน้ำผมจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย จะตายอีกรอบแล้ว
เออ
เกิดอะไรขึ้นด้านหลังนั่นนะฮะ พวกเจ้ามัวแต่เล่นอะไรกันอยู่เนี่ยฮะเลิกเล่นจำจี้แล้วมาได้ละ
มันเข้ามากันเหรอ
ระวังระวังระวัง
โอ
เออ
โอ้
้
โหฉันชักจะไม่แน่ใจแล้วว่าระหว่างหมัดกับคนเนี่ยอันไหนน่ากลัวกัน
มันดิบเถื่อนจังเลย
ชิเน่บาไกโด
ไอ้นี่ทุกคนรู้อะไรไหมไปละ
ข้างในมันทำอะไรกันน่ะ
นี่ไงถึงแล้ว
อ้ายเห็บ
เฮ้ยผมมองไม่เห็นไฟอยู่ไหนฮะไฟ
เออกดคลิกขวาเพื่อบล็อกได้นะ พี่เทพเอาไฟมาสิ
ไฟอยู่ไหน ไฟ
ว้าวกระจายแสงสว่าง
มาแล้ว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 โยโทษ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 แค่อยากทดลองดูนะว่าทุกคนกลัวความมืดกันหรือเปล่า
ผมแหลกซะด้วย เอื้อ
จัดการมันจัดการมันเจ้าพวกทาส
คือน้ำผมจะหมดแล้วว่าถ้าน้ำ
นี่นี่นี่อุ้ย นี่ไง
เราจะเอาน้ำเพิ่มยังไงอะ
ก็กินน้ำไง
น้ำต้องขึ้นไปกินอย่างเดียวแล้วครับ
แต่น้ำมันเน่านี่
มันก็กินได้อยู่นะแต่ว่ามันไอ้นั่นอ่ะมันก็กินได้แหละ
เฮ้ยฉันมีค้อนนะนี่เนี่ย บอง บอง
เอ่อ
บอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
อะ
อุ๊ย ตีกันเอง
นานไงบ้อง
เต็ม
เฉย
กันไงล่ะ
หัวเต็ม
บ้องใส่หน้าทีนึงเป็นไงล่ะฮะ
นี่แน่
นี่แน่
ป๋อง
เอออันนี้เป็นแร่พิเศษนะ
บอง บองโอเค
เออ
แล้วก็บองเอาไม่โดน
อุ้ยถ้าโดนผมล้มอีกทีเลยนะ
เดี๋ยว
<chuckles>
<laughs>
ไหนดูสิในนี้มีอะไรไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยฮะ
เหมือนดันเจียนเหมือนรังหมัดนะครับประมาณนั้นแหละ
สลามโหมดอันเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย โอ้ SKB Cheese อะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้อะไม่เคยเห็น
อะไรอยู่ใต้ดินน่ะ
อืม โอ้เสียงรถข้างบ้านมันดังขนาดนี้เลยเนี่ย
เงี้ยว
ขอโทษ
<laughs> โอ๊ย
เออ
เฮ้ยพี่อยากลองอะไรสักอย่าง
โอ้
<laughs> เอ๊ะถ้าชุบชีวิตแล้วมันจะเลือดเติมเลือดเยอะกว่าเดิมไหมนะ
<laughs> เยอะกว่าเดิม
อ๋อนี่แหละ
เออ
แย่จัง
เป็นการ ลบเป็นลบเป็นบวกยังไงล่ะไปกันเลยเด็กเด็ก
ลบเป็นลบเป็นบวกอะไรเล่า เรา
เอ้ย
ไม่โดนหรอก
จะได้เล่นจริงจังกันไหมล่ะเนี่ย
ไม่โดนหรอก
เอ้ย
ได้จริงจัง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 
เอ้ย จริงจังจริงนะ
จริงจังจริงจังจริงจัง
เพราะว่าจริงจังไม่มีอยู่จริง
โอ้ยเอ้ย ผมจะ
ว่าแต่อันนี้มันสามารถทำอาหารได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยฉันมีเนื้อของอะไรสักอย่างอย่างแม่ง
ใช่แล้วครับ ผมถึงบอกไงว่าไอ้เนื้อหมันเมื่อกี้เราสามารถทำมาเผาได้
หยีไม่งั้นมันไม่หายใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยผมทำอาหารได้ผมทำอาหารได้
ใช่
เอาเลยทำได้ทำเลย
เราก็ทำอาหารได้
ผมมีเนื้อเนี่ยกด spacebar ใช่ป่ะนี่ไงอันนี้คือสุกยังอ่ะดูยังไงว่าสุก
ทำไม ใคร
โอ
แล้วผมกินแล้วผมกินแล้ว
้ อิ่มเลย
ไม่ฉันไม่อยากกินน้องไม่ฉันกินน้องเข้าไปตัวเป็นๆเลย
ทีเดียว
น้องอร่อยมากๆ
เดี๋ยวนะต้นโอ๊กอยู่ทางนี้ <gasps>
เป็นไรเหรอ
แมงมุมสินะ
แมงมุมสินะ
อันอยู่ไหน
แน่นอนวิ่งกลับมาแบบนี้ไหนดูสิ
<chuckles> เฮ้ยไหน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 อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
อย่าวิ่งกลับมาสิ <laughs> ไปต่อ Let's go
<coughs> นำเลยครับ
ไหนไม่เห็นมีเลย
ท่านผู้นำท่านผู้นำนำเลยฮะ
ผมกลัวไม่เอา
หนูกลัว
แล้วทำไม
ได้ไหมอะ
เฉย
ไป quest ไป quest
ไหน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 
ไหนอะแมงมุมไม่เห็นเจอเลย
เฟซอยู่ไหนเฟซอยู่ไหน
ด้านหน้า อะ
อันนี้
ไม่มีคิดไปเองคิดไปเอง
อันนี้แมงมุมหรือมดอ๋อแมงมุมจริง
ไม่มีก็แย่แล้ว
แมงมุม
<laughs>
เฮ้ย
ไหนอะไม่เห็น
หน้านี้ชัดเจน
ลุมเลย
มีเลย
ที่สุดเลยไม่ใช่เหรอนะ
ลุมเลย
ตอนนี้เราสู้ไหวแล้วเหรอ
เดินอ้อมได้เดินอ้อมได้อย่า
พี่เท
ว้าย
มพี่เทม
พี่เดมมา
มันหนีมันหนีเห็นไหมมันหนีพี่ปามันไล่มาแล้วพี่ได้มาแล้วพี่ได้มาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัว
สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่าแมงมุมในเกมนี้มันจะมีสองประเภทก็คือว่า
โอ้ยสองตัวสองตัว
โอ้โอ้โอ้
ประเภทที่เราไม่เข้าไปขับ
โอ้
โอ้โอ้
โอ
อะไรคือสีม่วงๆอยู่ในรังมันอะ
้ baby baby นี่นะนี่นะ
ไม่แน่ใจครับอุ้ยเดี๋ยว
ไป
เฮ้ยยายแมงมุมได้เปล่าอ่ะ
หนีไป ไม่ ไม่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 อย่าทำ
มันทุบ โอ้ย
แมงมุม แมงมุม
อ้าวโอ้แมงมุม
หนี
เต็ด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 
หนี
ผมวิ่งไม่ได้ผมวิ่งไม่ได้ผมวิ่งไม่ได้
อย่าล่อมาทางนี้
โชจังทางที่ดีที่สุดไม่ใช่ทางตรงละต้องอ้อมละ
ทางลาดยาง <laughs>
สามตัวอย่างนั้นเหรอ
ว้ายโอ้
โอ้ my god
อันไม่เรียกเลย
ต่อหน้าต่อตา
แบบอยู่
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
วิ่งหนีแมงมุม
เรื่องผมเหลือนิดเดียวอ่ะ
โอ้ my god กระเป๋าฉันอยู่กลางดงพวกมันเลยแหละ พระเจ้าช่วย
ตกใจเบิร์ด
เฮ้ยไอ้หน้าจู
แดงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยว
ผมโดนอ่ะเรื่องผมเหลือนิดเดียวเลยนะเนี่ย
ตกใจเลย
<laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะตีอะไรต้องอยู่ห่างๆกันนะคะ
อ่า
เฮ้ยตัว
ตัวอะไร
ศูนย์กลาง
อะไรอ่ะ
อ่ะ
หืม
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอีกเหรอมึงเจอตัวอะไร
ตัวอะไรอีก
โอ้ยมัน
โอ้ shit
ไม่เป็นมิตรแน่ๆเลย
เฮ้ยมันยิงอะไรออกมาจากตุ
โอ้ what the
อ่ะ
โอ้ย
มัน
วะ
มันไปช่วยอุ้ย
เยี่ยวใส่ UnZeb เหรอ
มันยิงกรดได้เหรอเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยระวัง
ระวัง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 
โดนกัด เอาหัวเอาหัวเอาหัว
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เอาไปเอาไป
ระวังเนอะระวังเนอะ
เอ้ย ผมโดน
อะไรอะไรอะไรปาใส่
โอ้ยโอ้ย
ปาใส่ปาใส่มึนดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึนดิมึนดิมึนดิ
เลือด
มันบอสปะเนี่ย
มึนดิ มึนดิมึนดิ
พี่เทมมันโชว์หล่อเลือดปะครับนะ
โชว์โชว์โชว์ไปโชว์
โชว์ ฮะเรียกผมทำไม
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกโชว์หลอดเลือดไม่ได้
โอ้ย
เอ้า
มา มามา
ช่วยโชว์ช่วยโชว์ก่อน
มา มามา
โชว์จะตายแล้ว
ผมเหลือ 14วิ
ใช่ ช่วยอันก่อนสิ
ผมเหลือ 14วิ
แป๊บนึงดิ ฉัน
ไม่เป็นไร
อ้า
เทม
เอ้า
ฉันแย่ว่ะ
เอาละ
ตายกันหมด
มาเก็บของใหม่ดีกว่า เอื้อ
บายบาย
อ้า
ตูแตก
เออ
อีอย่างนั้นเหรอ
จะปิดคลิปกันหรือยังเหรอครับเนี่ย
อ่านไปกี่
ลืมไปเลยเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยว
นาทีแล้วเนี่ย 57 นาที
จะไปอ่านหนังสือแล้ว
โอเค
เพิ่งกี่นาทีเอง
ใครปิด ฮะอุ๊ยผม1 ชั่วโมงเลยนะ
1 ชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็ตัด
อ่ะ
บายบายเจอกันครับ
โอ้ยไซโยนาระ
เย่ เฮ้เฮ้
อ่า บ๊ายบาย
โอเค